ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินรางวัล True Money Wallet นะครับจากบัตร True Money นะครับในการเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงเนี่ยต้องทำแบบไหนอย่างไรในการเติมเงินเข้า True Money Wallet เนาะการเติมเงินครั้งนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับที่ได้ทำคลิปการแลกเงินไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้เนี่ยทางเว็บไซต์นะครับก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำในคลิปกันเลยอ่าโอเคนะครับในส่วนของช่องทางที่ใช้ในการทำเงินบัตร True Money Wallet นะครับก็เป็นช่องทางนี้เลยนะครับมีชื่อว่า bucksify dot com นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำเงินฟรี True Money Wallet ที่สามารถทำได้ทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ใครที่สนใจในการสมัครนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อนี้นะครับค้นหาจาก Google ได้เลยนะครับชื่อนี้เลย bucksify dot com นะครับใน Google เนี่ยมีการสมัครให้นะครับหรือเราไม่สะดวกในการค้นหาเองก็สามารถกดลิงก์สมัครได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การสมัครแนบไว้ให้นะครับสามารถกดสมัครได้เลยทั้งมือถือ Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์การสมัครนะครับจะเป็นการใช้งานในส่วนของเว็บไซต์เนาะไม่มีแอปให้เราดาวน์โหลดนะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยจะแนบรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างคลิปสามารถกดเข้าไปดูได้เลยในส่วนของเมนูนะครับถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษแนะนำให้ใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับเพราะว่าสามารถกดไปที่สามจุดนะครับแล้วก็กดคำว่าแปลภาษาได้เลยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับสามขีดตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของแท็บเมนูต่างๆนะครับที่เราสามารถดูเพิ่มเติมได้เนาะในส่วนของหน้าแรกนะครับก็จะมีในส่วนของเมนูต่างๆตรงนี้เหมือนกันให้เราดูว่ามีภารกิจอะไรให้เราทำบ้างหนึ่งเลยคือโบนัสรายวันนะครับที่เราสามารถทำได้เนาะโบนัสความภักดีนะครับภารกิจประจำวันแล้วก็คะแนนรายได้จากการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองเรามาดูที่สามขีดนะครับตัวนี้จะมีในส่วนของเมนูการถอนเงินการถอนเงินเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองวิธีนะครับหนึ่งคือการถอนพวกเหรียญคริปโตบิตคอยน์เนาะใครที่ชอบเหรียญคริปโตเนี่ยก็สามารถเข้ามาเลือกถอนตรงนี้ได้เหมือนกันเนาะก็จะมีเหรียญคริปโตให้เราเลือกถอนตามนี้เลยต่อไปก็เป็นในส่วนของบัตรของขวัญนะครับในส่วนของบัตรของขวัญตอนนี้เนี่ยก็เพิ่มในส่วนของ True Money Wallet นะครับเข้ามาให้เราเลือกถอนเป็นที่เรียบร้อยนะก่อนหน้านี้นะครับก็มีการปรับปรุงนะครับนำในส่วนของ True Money Wallet ตัวนี้เนี่ยออกไปนะครับผมก็เลยได้ทำคลิปสอนการถอนเงินเป็นในส่วนของบัตร True Money แทนเริ่มต้นในการถอน True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับไปถึง หนึ่งพัน บาทในการถอนเงินเนาะตามรายการตรงนี้เลยสำหรับบัตร True นะครับถ้าใครต้องการแลกเป็นบัตร True เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการเติมเกมออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็สามารถเติมได้เหมือนกันเนาะเริ่มต้นขั้นต่ำในการแลกเนี่ยจะอยู่ที่ห้าสิบ True Money Wallet นะครับเราสามารถแลกได้เลยเริ่มต้นที่ห้าสิบนะครับจนถึง หนึ่งพัน บาทเหมือนกันในการแลกเงินนะครับเราจะต้องมีในส่วนของคะแนนนะครับที่จะครบตามจำนวนก่อนถึงเราจะทำการแลกได้นะถ้าเรายังมีคะแนนไม่เพียงพอเนี่ยก็จะไม่สามารถแลกได้นั่นเองต่อไปนะครับเวลาเราแลกเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เรามากดที่เมนูถอนเงินตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่การถอนเงินในอดีตนะพอเรากดเข้ามาในส่วนของการถอนเงินในอดีตนะครับมันก็จะเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินที่เราได้ทำการถอนไปนั่นเองนะครับก็ให้เรามาเลื่อนดูตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการแลกไปอยู่ที่หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบ True Money เนาะตรงนี้เลยรายการล่าสุดนะครับก็กดตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะทำการเติมเงินพอเรากดเข้ามานะครับมันก็จะเป็นในส่วนของบัตร True ขึ้นมาแบบนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็กดเติมเงินตรงนี้ได้เลยการเติมเงินนะครับพอเรากดใส่หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยยอดเงินจะยังไม่เข้าที่ True Money Wallet นะครับเขาก็จะส่งในส่วนของอ่าเลขบัตรในส่วนของ True Money เข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส หรือว่าข้อความในมือถือของเราเนาะก็ให้เราพิมพ์เบอร์ตรงนี้ก่อนแล้วก็กดเติมเงินนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการกดเติมเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับปุ่มเติมเงินเนี่ยมันก็จะหายไปทันทีเนาะอันนี้เราก็รอนะครับว่าข้อความเนี่ยจะเข้าตอนไหนนะครับตรงนี้เนี่ยเขาแจ้งว่านะครับรายการของคุณเนี่ยได้รับบัตรเงินสดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทตรงนี้แล้วก็กดเข้าไปที่ข้อความของเราได้เลยหลังจากที่เราได้รับข้อความเข้ามาแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะขึ้นนะครับเป็นข้อความแบบนี้เลยนะครับคุณได้รับบัตรเงินสด True Money หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจาก True Money รหัสบัตรเติมเงินจะขึ้นคำว่าพินนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการคัดลอกรหัสโค้ดตรงนี้เข้าไปนะอ่าโอเคนะครับพอเราได้รับนะครับในส่วนของรหัสโค้ดในการเติมเงินมาแล้วเนี่ยก็ให้เราเนี่ยเข้ามาในส่วนของบัญชี True Money Wallet ได้เลยจากนั้นนะครับให้เราดูที่ด้านบนซ้ายมือนะครับมันจะเขียนคำว่าเติมเงินเข้าแอปเนาะกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เรากดดูทั้งหมดนะครับตรงลูกศรจากนั้นเนี่ยก็กดตรงบัตรเงินสด True Money นะครับกดเข้าไปแล้วก็วางรหัสบัตรที่เราคัดลอกมานะครับหรือใครที่จะเอารหัสบัตรตรงนี้เนี่ยไปเติมเกมออนไลน์ก็สามารถเติมได้เหมือนกันนะครับในการเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับจะมีการหักค่าธรรมเนียมนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่เราเติมเข้าไปแล้วก็กดยืนยันได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นยอดเงินที่เราได้รับหลังจากการหักค่าธรรมเนียมไปอยู่ที่เจ็ด อ่า สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เนาะสำหรับค่าธรรมเนียมนะครับก็จะได้รับยอดเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองบาทจุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับอันนี้คือยอดเงินที่เราเติมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับต่อไปเราก็ไปเช็คที่รายการนะครับว่าเงินที่เราเติมไปเนี่ยมันเข้าหรือยังนะครับถ้าเข้าแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้นะบัตรเงินสด True Money หนึ่งร้อยสิบสอง บาทนะครับที่เราเติมไปเมื่อกี้ก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการรับเงินเข้า True Money Wallet ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนการทำเงินนะครับว่าต้องทำตรงไหนทำอย่างไรบางคนไม่เข้าใจเนาะกดมาที่สามขีดนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นแท็บเมนูนะครับอ่ะตรงนี้ก็คือเมนูที่เราจะต้องเข้าไปทำในการทำรายได้เนาะกำแพงงานเนี่ยก็คือการทำในส่วนของเว็บไซต์นะครับที่เป็นการตอบแบบสำรวจหรือว่าทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับตัวนี้ก็จะมีเว็บไซต์ที่เป็นพันธมิตรนะครับที่อยู่ในเครือข่ายของ Bucksify นะครับก็จะมี BitLab นะครับ ซี พี เอ็กซ์ Research นะครับ Profit เนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของ Time War แล้วก็เว็บไซต์ต่างๆที่เราสามารถเข้าไปตอบเข้าไปทำแบบสำรวจได้เลยนะครับกดเข้าไปที่หน้าเว็บของเขาแล้วก็เข้าไปทำได้เลยต่อไปก็เป็นของขวัญรายชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะเป็นการกดรับคะแนนฟรีทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับในการกดรับเนี่ยเราก็กดติ๊กถูกแก้แคปชั่นก่อนแล้วก็กดสุ่มคะแนนได้เลยตั้งแต่ห้าคะแนนขึ้นไปจนถึงสิบสองคะแนนนะครับสำหรับกระดานผู้นำนะครับก็จะเป็นการจัดอันดับ Leaderboard รายวันแล้วก็ รายเดือนนะครับ ในการจัดอันดับนะครับเขาก็จะติดอันดับ หนึ่งถึงสิบ เนาะจะมีรายได้ตามนี้เลยนะครับ เป็นคะแนนที่เราจะได้รับเพิ่มเติมในส่วนของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับ เป็นคะแนนเนาะไม่ใช่เงินบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นรายเดือนนะครับ หนึ่งถึงสิบ เหมือนกันนะครับ ก็จะได้รับนะครับเป็นในส่วนของคะแนนนะครับ อีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนสร้างรายได้นะครับ การแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนะครับที่เขาทำได้เนาะเราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้เนี่ยในการโปรโมทหรือว่าในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลย ซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราสามารถทำได้เลยทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok โปรโมทแนะนำต่อได้เลย ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของภารกิจนะครับที่เราสามารถทำได้ทุกวันนะครับ เป็นภารกิจประจำวันเนาะก็จะมีการทำแบบสำรวจข้อเสนอ สิบ รายการ ยี่สิบ รายการแนะนำเพื่อนนะครับ ได้รับคะแนนตามที่เขากำหนดเนาะเราก็จะได้รับคะแนนเพิ่มเติม อันนี้เราก็สามารถทำได้เลยทุกวันนะครับสำหรับภารกิจตลอดชีพเนี่ยมันทำได้แค่ครั้งเดียว ถ้าเราทำจบแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถทำเพิ่มได้นะครับนี่ครับอย่างเช่นตัวอย่างเนาะที่ผมทำจบไปเนี่ยก็จะได้รับไปทั้งหมด หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนนะครับก็ไม่สามารถทำเพิ่มได้แล้วเพราะว่ามันทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับเชิญผู้อ้างอิงที่ใช้งานอยู่นะครับเจ็ดร้อยห้าสิบรายนะครับวันนี้ทำไปอยู่ที่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่ครบเนาะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานแล้วก็การรับเงินบัตร True Money Wallet นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่ผมได้เติมให้ดูนะครับการใช้งานเนี่ยสมัครฟรีทำฟรีไม่ต้องเสียเงินนะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์สมัครได้เลยเพราะเป็นในส่วนของตัวเว็บไซต์นั่นเองฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ